ครับ วันนี้มาพบกันหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้ขออนุญาต มาดูพอร์ตของหุ้นเวียดนามหน่อยนะ ตอนนี้ บัญชีหุ้นเวียดนามสามารถดูผ่านมือถือได้แล้วง่ายมากเลย แต่ก่อนตอนเริ่มเล่นอ่ะ มันดูผ่านมือถือไม่ได้นะ มันต้องเล่นแบบ มันเหมือนโบราณโบราณอ่ะ แล้วแบบมันต้องเข้าไปต้องไปโหลด Internet Explorer แบบรุ่นเก่าๆอ่ะมาเล่นอ่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่า ประเทศเขายังตอนนั้นอ่ะมันยังเน็ตมันยังไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ แต่ตอนเนี้ย มันก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงอยู่ ตอนเนี้ยมันดูอะไรผ่านมือถือได้แล้ว แต่ว่า ตัวเลขต่างๆเนี่ยบางทีมันไม่ตรงกับของไทยอ่ะ อาจจะไม่ได้ไม่ตรงหรอก ก็คือเขาจะมีวิธีของเขาอ่ะคิดของเขาอย่างตัวเลขเนี้ย ถ้าจะดูเงินในพอร์ตอ่ะดูที่ equity ใช่ไหมมันดู asset equity ไม่ได้นะ ต้องดูที่ equity 11 1นี่คือเงินนะ 11,314 ล้าน ดงนะ ไม่ได้เงินบาทนะ เงินดง <laughs> มันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ อันนี้คือมูลค่าหุ้นในพอร์ตจะเป็นเท่านี้หมื่นล้านนะ มีเป็นเศรษฐีหมื่นล้านนะตอนนี้แอดมินอะ <laughs> แล้วก็ดู cash นะ ดูตรง cash ก็คือดู cash ดูง่ายๆคือ cash balance เนี่ยดูเลย534 ล้าน มีเงินสดอยู่534 ล้านที่ยังไม่ได้ซื้อหุ้น ก็เอามาบวกกับ10,000กว่าล้านเนี่ย ก็น่าจะมีประมาณไม่ถึง12,000ล้านอะ11,000ปลายๆอะอะไรเงี้ย เกือบ12,000อะนะ ตอนนี้ เนี่ยก็คือ มูลค่า ของหุ้นและเงิน แล้วหุ้นก็ต้องมาดูช่องนี้ โหลดหน้าเลนไหม profit มันดูไม่ได้อะไม่รู้เป็นไร ก็งงๆเหมือนกัน แต่พยายามทำความเข้าใจนะให้ได้มาให้สุดงงๆ profit มันไม่มีอ่ะ เนี่ยหุ้นเห็นมาที่เราซื้อไว้มันก็โผล่มา โผล่มาแล้วก็โผล่มาแค่เนี้ย มันให้ดูได้แค่เนี้ยโอ้โหแอดมันมีเยอะมากเลยหลายตัวเลย เนี่ยเพียบเลย ซื้อไว้ได้มันเป็นร้อยตัวร้อยกว่าตัว <laughs> คิดดู ขึ้นบ้างลงบ้าง delete มันมีหุ้นบางตัวถูก delete ออกไปก็มีบ้างนะ จำได้ไม่กี่ตัวบางตัว delete แล้วก็แบบขายมาแล้วก็ได้เงินกำไรด้วยอะไรเงี้ย แต่ค่าทำเอกสารแพงอยู่นะ เวลามัน delete อ่ะไม่ค่อยอยากให้มัน delete เลย บางตัว delete ก็ยังไม่ได้เงินอย่าง NNG เนี่ยเป็นศูนย์เนี่ยคือมัน delete ทิ้งแล้วนะ แล้วมันบอกว่าจะให้เงินก็ไม่เห็นให้เลย เหมือนต้องรอให้โบรกก็ทำเรื่องอ่ะ ซึ่งนานอยู่นะ6 เดือนแล้ว7 เดือนแล้วยังเงียบอยู่เลยอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ให้ดูหุ้นเวียดนามดีกว่าหุ้นไทยเยอะเลย เพราะว่าหุ้นเวียดนามเนี่ย เหมือนมันอย่างน้อยมันก็ได้เงินตลอดนะ แต่ก่อนเนี่ยอยากจะบอกว่าตอนเหมือนเมื่อปลายปีแล้วต้นปีแล้วอ่ะมันมีแค่ไม่ถึงหมื่นนะ ตอนนี้มา12,000แล้วหุ้นเวียดนามมันขึ้นนะ เห็นไหม เนี่ยหุ้นเวียดนามเหมือนโตขึ้นเอาโตเอาหุ้นไทยมันเตี้ยลงเตี้ยลงเงี้ย อันนี้คือให้ดูเฉพาะช่องนี้ก่อนนะ เนี่ยซื้อไว้ ความจริงแอปนี้ก็ซื้อได้นะ แต่แอดมินไม่ได้ยังคง ไม่ได้ซื้อใช้แอปซื้ออ่ะ คงถ้าจะซื้อจริงๆก็คงใช้คอมพิวเตอร์ดีกว่าแบบ ธรรมดาธรรมดาโบราณนะ ก็สรุปหุ้นเวียดนามก็ดีมากเลย เมื่อต้นปีมีไม่ถึงหมื่นล้านเลยมีประมาณ 9,000 กว่าอะไรเงี้ย 9,000 กว่า ตอนนี้มี 12,000 แล้วเห็นไหมดีนะกำไรก็น่ากำไรเยอะอยู่นะ ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์30-10% อ่ะ 3 ถึง 40ไม่ได้นับอ่ะ เดี๋ยวต้องคือเขียนนับอ่ะก็คือปล่อยทิ้งไว้นานๆมาดูทีเนี่ยก็เอามาเดี๋ยวให้ฟังแค่นี้แหละ ไปละ